สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกีฬาแกะกล่องกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับแหมพร้อมที่จะมาแกะกล่องว่าข้างในมีอะไรกับผมปั๊มธัญเดชและคุณโอ๊ตปียชัยลอตระกูลคนหล่อ
ครับ อืม
แต่ว่าเป็นโอ๊ตใช่ไหมฮะ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอตัดประโยชน์ด้านหลังไว้หน่อยได้ไหม
ครับผมครับ
แต่คุณชัยเอกเป็นคนน่ารักมาก อายุก็มากด้วย
อ่า
สาวๆก็เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะโอ้
ใช้เวลาจีบหญิงเนี่ยใน Facebook เนี่ยสองวัน
นะฮะอีกวันหนึ่งนี่ติดเลยไปเที่ยวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนุ้งนิ้ง
โดนบล็อกครับผม
กลับมาอีกแล้วฮะกีฬาแกะกล่องครับนะฮะวันนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องของเทป
ครับ ครับ
ถ้าใครติดตามกีฬาระดับโลกไม่ว่าจะเป็นเทนนิสฟุตบอลบาสเกตบอลจะเห็นนักกีฬาใช้กัน
อืม ครับ เขาใส่เขาใช้กันน่ะ ผมเชื่อว่าน้องๆหลายคนก็สงสัยว่าที่เขาติดติดกันเนี่ย
อืม
มันคืออะไร
ครับ
มันมันช่วยอะไร
อ่ะถ้าใครยังนึกภาพไม่ออก
เออ ครับ
เดี๋ยวดูภาพอ่ะเป็นยังไงนึกภาพออกไหม
โอ้โห ชัดเจน
อ๋อบาโลเตลลี่ที่ยิงเป็นเบ่งพลังแล้วพอกล้องจับข้างหลังมีอะไรขีดอะไรสามแถบอยู่ข้างหลัง
ครับ อืม ครับมันแปะอยู่งั้นน่ะ เราก็ไม่รู้นะว่ามันช่วยอะไรบ้างอ่ะ
อืม อย่าง
หรือว่าเป็นแฟชั่น
นั่นน่ะสิวันนี้ครับอุปกรณ์ชิ้นนั้นมาแกะกล่องกันถึงรายการเราว้า
โอ้ตื่นเต้นจังเลย นี่มาแล้วนะครับ ของเลยจะเป็นอย่างนี้
อื
ปีซิง
ม
โอ้โห ลักษณะเหมือนแบบว่าสีปรินเตอร์
ไม่ไปเอาหมึกหมึกปรินเตอร์ซื้อมาเปลี่ยนหรือยังไง
คล้ายๆกัน
นะฮะ
กล่องคล้ายๆกัน
อ่ะยังมีอีกหนึ่ง
ครับ อ๋อ นี่จะแตกต่างกันเหรอฮะ
หนึ่งแพ็กเกจ
อ๋อ คนละแพ็กเกจ
อ่ะกลับหัวอีกก็โทนะฮะมันก็คือ
อ๋อครับ
Kinesio Tape
นี่คือชื่อของเขานะ
เป็นยี่ห้อ
ครับ
Kinesio Tape ซึ่งที่นักกีฬาระดับโลกใช้คืออันนี้แหละฮะ
อืม
ตอนนี้มีอยู่ในเมืองไทยแล้ว
มีแล้ว
มีแล้วครับผมนะฮะ
ครับนี่นำมาฝากกัน
นี่เอื้อเฟื้อโดย Messi Sport เหมือนเดิม
ขอบคุณมากนะครับ
นะฮะ
อยากรู้แล้วข้างในเป็นไงบ้าง เปิดเลยได้ไหม
แกะดิเออ
ขออนุญาตนะฮะ
หมึกปิ้นชัดๆ
เออ คล้ายๆกันนะ เปิดมาปุ๊บเนี่ย <laughs> จะมีเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าคู่มือเนี่ยแบบนี้อยู่
อืม
และเนี่ยฮะ ตัวของเขาจะเป็นอย่างนี้นี่ฮะ จะเหมือนกับสกอตเทป
เฮ้ยแกะออกมาได้เหมือนเทป
นี่ ทั่วไปนะ
เทปกาวบ้านเรา
เออเหมือนเทปกาวบ้านเรานะครับแล้วก็ซีลด้วยพ้ลาสติกอยู่ข้างนอก
โอ ครับ
อ่า นะฮะ อ่ะ
อืมนี่นี่นี่แกะออกมาเป็นอย่างนี้
อืม
Kinesio Tape
ครับ
โอ้คุณสมบัตินะครับของ Kinesio Tape
เป็นยังไงบ้างอ่ะ
เขาบอกว่าช่วยลดความเจ็บปวดรุนแรง
อืม
อืมนะฮะสำหรับนักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บ
ครับ
มันสามารถช่วยลดความเจ็บปวดคลายกล้ามเนื้อฟื้นัฟูสภาพกล้ามเนื้อนะครับ
คร บ อืม
หรือว่าจะเป็นกระชับกล้ามเนื้อคล้ายๆกับการทำงานคล้ายๆกับเสื้อเดี๋ยวนี้ก็มีหลายยี่ห้อที่ทำก็เรียก base layer Tech Fit
เออ อ๋อ
เสื้อเหมือนกระชับกล้ามเนื้อ
ครับ
แต่อันนี้คือเฉพาะจุดเลย
ครับ
อ่ะไม่ว่าคุณจะเป็นตรงไหล่
อืม
ตรงตรงท้องตรงหลัง
ครับ คือสามารถแปะได้หมด
อืมนะฮะแล้วก็ในเว็บไซต์ของ Kinesio เนี่ยเขาจะมีวิธีการแบบเป็น YouTube เลย
เออใช่ใช่ใช่
เข้าไปดูว่าถ้าปวดไหล่
ต้อง
ควรจะแปะแนวไหน
ต้องแปะแนวไหนนะ
นะฮะคือต้องไปดูวิธีการไม่ใช่เจ็บตรงไหล่สมมติซื้อมายาวขนาดนี้ไปไปแปะงี้
ครับ ไม่ได้นะมันน้อย
จะหายเจ็บไหมน่ะ
<laughs> มันน้อยไป
<laughs> คือไม่ใช่ดึงมาแล้วแปะได้เลยนะฮะ
เนี่ยฮะคือ ไม่ไม่ไม่เขาจะเหมือนกับว่ามีกระดาษเนี่ยรองมาก่อนอีกชั้นหนึ่งแล้วคุณก็กะเกณฑ์เอาแล้วกัน
อีกชั้นหนึ่ง อ่า
แล้วใช้คือคุณเนี่ยค่อยใช้การไอ้กรรไกรเนี่ยตัดเอา
กรรไกรเนี่ย ตัดเอานะฮะแต่ว่า
กับ
แบบเล็ก
เออ
เดี๋ยวลองแกะไหม
เออลองลองผมอยากรู้อ่ะ
เออ มันก็คือแบบเดียวกันแต่ว่าหมายว่าตัดมาแล้ว
ครับ อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนี่คือ
นี่นี่นี่
อ๋อนี่คือแพ็คเป็นแพคเกจิ้งของเขาที่เล็ก
นี่คือระยะเขาบอกว่าระยะทำการ
ย่อลงมาหน่อย
ระยะทำการ
อ๋อนี่ฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูที่คุณฉีกมาเมื่อกี้ด้วยขออภัยฮะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ฮะอ่ะลองดู
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณอื
นี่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 
มก็ใกล้ๆกันนะใกล้ๆกันนะเออแต่อันนี้เหมือนกับว่าเขาจะเซ็ตมาให้แล้วอ่ะ
อ่า ใช่แล้วกระดาษข้างในเนี่ยเขามีรอยรอยปรุอยู่
อ๋อ
คือไม่ใช่ไม่ใช่แกะยากนี่มีรอยปรุอยู่สมมติถ้าเราจะฉีกเราก็แหวกตรงนี้มา
อ่ะ ครับ แต่อันนี้ไม่มี
เอาไม่มี
อันนี้ต้องตัดเองแล้วก็แกะเอง
นี่นี่นี่
อ๋อนี่ถ้าเป็นซองเล็กจะบอกเลยว่าถ้าคุณเจ็บตรงไหนเนี่ยควรจะวางแนวทางไหน
ครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าด็อกเตอร์เคนโซเนี่ย
ครับ
คาเซ่เนี่ยใช้เวลาสามสิบห้าปี
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
ใน
คิดค้น
คิดค้นอันนี้ฮะ
ว้าว
คือสามสิบสี่ปีแรกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย คือเพิ่งมาคิดปีสุดท้ายแล้วแกก็อ้าง
ไอ้บ้า
ราคานะครับตอนนี้ที่ขายอยู่
อืม
กล่องนี้
ครับ
คือแบบม้วนแบบนี้
อ่าแบบม้วนแบบนี้แบบนี้ฮะแบบกล่องอ่ะอย่างเงี้ยฮะ
นะครับ อยู่ที่ราวๆกล่องละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
กล่องนี้
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
แต่คุณสมบัติมันเนี่ยอเนกประสงค์มาก
ส่วนแบบนี้นะฮะเป็นแบบ
ครับ อืม
เป็นแบบที่สำเร็จรูปมาแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณปั๊มแกะมาแล้ว
อ่า
ครับ
นะฮะจะอยู่ที่สามร้อยประมาณนั้นสามร้อยบาท
สามร้อยบาทนี่คือมีมีกี่ชิ้นพี่ชิ้น
นี่ไง
นี่ฮะอ่ะอันนี้นะฮะสามร้อยบาทนะครับ
มีสามชิ้นเป็นเป็นแพ็กเกจเป็นชุดของเขา
อาจจะมีชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็กอื
มีวิธีการบอกเรียบร้อย จะแปะตรงเข่าจะแปะตรงขา
ม อ๋อครับ
ได้หมด วันนี้เดี๋ยวเราขอไปพันเล่นก่อน
เออน่าสนใจมากเดี๋ยววันนี้ไปเตะบอลกันดีกว่า
เออนะฮะจองสนามแล้ว
ผมต้องพันที่ข้อมือช่วงนี้ใช้ใช้งานบ่อย
อ๋อแบบร้องเพลง
ใช่ใช่ทำความสะอาดบ้านเออประมาณนั้นต้องต้องโหพี่จูนใช่เลยท่าไม้ใช่เลย
พี่ตุล อ๋อ โอเคโอเค อ่ะ นะ อ่ะขอบคุณ
ครับ
อ่าเมสซี่ sport ด้วยสำหรับอุปกรณ์แล้วก็เข้าไปติดตามในกีฬาสามร้อยหกสิบนะครับคุณผู้ชมอาจจะ
ขอบคุณมากนะครับ อืม
ได้
ครับ
สินค้าแบบนี้ที่นักกีฬาระดับโลกใช้นี่
นี้ชุดหนึ่งเลย ครับ
ไปลองใช้งานดู
ครับผม
นี่เวลาหมดแล้วครับผมปั๊มเชเดชและคุณโอ๊ตเปียชัยลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ไง ซองแบบนี้มันคุ้นคุ้นมากเลย
คุณนี่ชอบมากเลย
ดูดูซองถ้าพับพับครึ่งนะ
อืมใช่เลย
โอ้คุณโอ๊ตถ้าพับครึ่งนี่เรียบร้อยเลย
สีชมพูสตรอเบอรี่
ถ้าพับครึ่งโอ้
เออ สีนี้นี่ประมาณแบบอารมณ์แบบธรรมชาติ